ต้นข้าว ดอกเล็กๆ ที่เบ่งบานกลางวงการเพลงไทย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวคำพลอย วันนี้อยากพาทุกคนมาร่วมรับฟังเรื่องราวที่งดงาม และอาจเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยนักในวงการลูกทุ่งไทย เรื่องราวของศิลปินตัวน้อย ผู้มีอายุเพียง สิบสาม ปี แต่กลับก้าวขึ้นมาบนเวทีชีวิต ด้วยความสามารถ ความมุ่งมั่น และพลังบริสุทธิ์ของเด็กคนหนึ่ง ที่ตั้งใจจะส่งต่อรอยยิ้ม ให้กับทุกคนที่ได้ฟังเสียงร้องของเธอ เรื่องราวนี้เป็นคำบอกเล่าจากแฟนเพลงคนหนึ่ง ซึ่งเฝ้าติดตามเส้นทางของน้องต้นข้าวสุปรียาอย่างใกล้ชิด และเมื่อได้อ่านสิ่งที่เขาเขียนเอาไว้ มันทำให้เราเห็นภาพบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่าแค่คำว่า นักร้องเด็กกำลังมาแรง มันคือช่วงเวลาสั้นๆของชีวิตศิลปินตัวเล็กๆ แต่กลับสร้างความยิ่งใหญ่ให้วงการลูกทุ่งไทยอย่างไม่ทันตั้งตัว ต้นข้าวสุปรียา เริ่มต้นเส้นทางศิลปิน แบบที่หลายคนอาจคาดไม่ถึง เธอไม่ได้เติบโตจากครอบครัวศิลปิน ไม่ได้มีเวทีใหญ่รองรับมาตั้งแต่แรก ไม่ได้มีชื่อเสียงนำหน้า แต่เริ่มจากความรักในการร้องเพลงของเด็กผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง เพียงครึ่งปีแรกที่ได้เริ่มก้าวขึ้นเวที โลกของเธอก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากเวทีเล็กๆในโรงเรียน สู่เวทีงานวัด งานประเพณี และงานท้องถิ่นต่างๆ ที่เปิดโอกาสให้เธอได้พิสูจน์ตัวเอง สิ่งที่ทำให้หลายคนแปลกใจ ไม่ใช่เพียงความสามารถทางด้านเสียงร้องเท่านั้น แต่อยู่ที่ความตั้งใจ ความอ่อนน้อม ความจริงใจ และพลังบางอย่างที่ทำให้ทุกเวทีมีชีวิตขึ้นมา แฟนเพลงคนหนึ่งเล่าว่า เขาอายุย่างเข้าสู่ หกสิบ กว่าปี ผ่านยุคทองลูกทุ่งไทยมาแล้วทุกยุค แต่ไม่เคยเห็นเด็กคนไหนที่เพิ่งร้องเพลงไม่ถึงปี จะสามารถก้าวเข้าสู่หลายพื้นที่ของสังคมได้อย่างเท่าเทียม และกลมกลืนเช่นนี้ ต้นข้าวร้องได้ทุกเวที เธอเข้าได้ทุกชุมชน เธอเชื่อมทุกคนไว้ด้วยกันผ่านเสียงเพลง ไม่ว่าจะเป็นเวทีระดับชาวบ้าน อย่างหน้าโรงลิเก หน้าวัด หรือเวทีงานประจำปีแบบใกล้ชิดผู้คน ไปจนถึงเวทีทางการที่มีผู้ใหญ่ ผู้บริหารระดับประเทศ และบุคคลสำคัญนั่งอยู่เต็มหอประชุม และสิ่งที่ทำให้หลายคนทึ่งที่สุดคือ เธอได้รับเกียรติสำคัญหลายอย่างในระยะเวลาแสนสั้น เกียรติที่นักร้องจำนวนมากต้องใช้เวลานานเป็นสิบสิบปี ถึงจะได้สัมผัส เธอได้รับโอกาสถวายเสียงเพลงหน้าพระพักตร์ได้รับพระราชทานเกียรติบัตรจากพระหัตถ์องค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เคยขึ้นเวทีใหญ่ในหอประชุมศูนย์วัฒนธรรม และงานระดับประเทศต่างๆ รวมทั้งรางวัลเยาวชนดีเด่นถึงสองครั้ง ทั้งหมดนี้สำหรับเด็กอายุเพียง สิบสาม ปี มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลย หลายคนที่ได้ชมการแสดงของต้นข้าว ต่างพูดตรงกันว่า ไม่ว่าเวทีจะเล็กหรือใหญ่ ไม่ว่าไมค์จะธรรมดาหรือติดเพชร ไม่ว่าจะเป็นงานชุมชน หรือเวทีระดับทวีป ต้นข้าวเอาอยู่หมด พลังเสียงของเธอไม่ใช่แค่ไพเราะ แต่มีเสน่ห์แบบลูกทุ่งไทยแท้ๆ ที่ฟังแล้วอบอุ่นหัวใจ น้ำเสียงที่ใส บริสุทธิ์ แต่ทรงพลังจนผู้ใหญ่หลายคนต้องยอมรับ ยิ่งไปกว่านั้น เธอมีความสามารถอีกข้อหนึ่งที่ไม่สามารถฝึกได้ง่าย ๆ นั่นคือ ความจริงใจบนเวที เมื่อเธอยิ้ม คนดูยิ้มตาม เมื่อเธออิน คนดูอินไปด้วย เมื่อเธอก้มศีรษะไหว้คนดู คนดูก็รู้สึกได้ถึงความเคารพจากใจ จึงไม่แปลกที่เธอจะได้รับความรักจากผู้ชมหลากหลายระดับ ตั้งแต่เด็กเล็กๆ คนที่มารอดูด้วยความตื่นเต้น ไปจนถึงคุณยายอายุเกือบ เก้าสิบ ปี ที่ยอมเดินช้าๆ เพื่อให้ทันการแสดงของเธอ หนึ่งในประเด็นที่แฟนเพลงพูดถึงอย่างชัดเจน คือ ต้นข้าวฟีเวอร์ ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในกลุ่มแฟนคลับวัยรุ่น แต่เกิดขึ้นในทุกชนชั้นของสังคม เธอมีแฟนคลับตั้งแต่ระดับรากหญ้า ชาวบ้าน แม่ค้า พ่อค้า ไปจนถึงครู อาจารย์ นักเขียนมือทองของประเทศ และแม้แต่ผู้สร้างศิลปินระดับท็อป อย่างคุณเอศุภชัย ก็ยังกล่าวชมเด็กคนนี้อย่างจริงใจ แฟนคลับของเธอไม่ใช่กลุ่มใหญ่ แต่กระจายตัวอยู่ในทุกวงการ ต่างคนต่างรัก ต่างคนต่างสนับสนุน จากความสุขเล็กๆ ที่ต้นข้าวส่งให้ ต้นข้าวคือศิลปินของทุกชนชั้นอย่างแท้จริง มีเหตุการณ์หนึ่งที่สะท้อนให้เห็นพลังของเด็กตัวเล็กๆ คนนี้ได้ดีที่สุด คืองานการกุศลที่จัดขึ้น เพื่อช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมทางภาคใต้ โรงเรียนของเธอและแฟนคลับ ร่วมกันจัดงานแบบเร่งด่วน มีเวลาเตรียมงานเพียงวันครึ่งเท่านั้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเกินความคาดหมายมาก ยอดบริจาคจากแฟนคลับและผู้ที่เห็นคุณค่าของน้องต้นข้าว รวมแล้วเกือบ สอง ล้านบาท ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดจากความดังเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากความเชื่อใจที่ผู้คนมีให้ศิลปินตัวน้อยคนนี้ ผู้คนเชื่อในความตั้งใจดีของเธอ เชื่อในความจริงใจของครอบครัว เชื่อว่าเงินทุกบาทจะถูกใช้ไปเพื่อช่วยเหลืออย่างแท้จริง นั่นแหละค่ะ สิ่งมหัศจรรย์ของศิลปินตัวเล็กๆ คนนี้ สิ่งที่แฟนเพลงหลายคนพูดเหมือนกันคือ ทุกครั้งที่ต้นข้าวก้าวขึ้นเวที เธอมอบความสุขให้คนดูอย่างเต็มหัวใจ บางคนป่วย บางคนเดินลำบาก แต่ยังฝืนเดินหรือให้ลูกหลานพามาดูการแสดงของเธอที่หน้าเวที เพราะเพียงแค่ได้ฟังเสียงร้องของเด็กคนนี้ พวกเขารู้สึกเหมือนได้รับกำลังใจ รู้สึกมีความหมาย รู้สึกมีความหวัง เสียงเพลงของต้นข้าวจึงไม่ใช่แค่ความไพเราะ แต่เป็นเหมือนของขวัญเล็กๆ ที่เธอมอบให้กับผู้คนรอบตัว ท้ายที่สุด แฟนเพลงผู้เขียนข้อความต้นฉบับ ได้ฝากความในใจว่า นี่คือความมหัศจรรย์ที่สวรรค์ส่งเธอลงมา เพื่อมอบความสุขให้ทุกชนชั้นจริง ๆ อย่ามัวแต่เพลินกับความสุข จนลืมสนับสนุนกันนะครับ วันไหนมีเวลาก็จะมาเล่าเรื่องความสุขของพวกเราต่ออีกแน่นอน ประโยคสั้นๆ ที่สะท้อนถึงความรัก ความห่วงใย และความภูมิใจของคนที่เฝ้ามองดูเด็กคนหนึ่งเติบโตขึ้น อย่างงดงามบนเส้นทางที่อาจเหนื่อย แต่ก็เต็มไปด้วยความหมาย เรื่องราวทั้งหมดนี้ทำให้เราเห็นว่า ศิลปินไม่ได้ยิ่งใหญ่เพราะวัยวุฒิ ไม่ได้ยิ่งใหญ่เพราะเวทีที่ยืน แต่ยิ่งใหญ่ได้จากหัวใจที่แท้จริง ต้นข้าวสุปรียา คือหนึ่งในตัวอย่างงดงามที่บอกให้เรารู้ว่า แม้จะเป็นเพียงเด็กอายุ สิบสาม ปี แต่ถ้าตั้งใจจริง มีหัวใจดี มีความกล้าที่จะร้องเพลงเพื่อทำให้ผู้คนมีความสุข โลกใบนี้ก็พร้อมจะเปิดประตูให้เธอก้าวเข้ามา พร้อมจะสนับสนุน พร้อมจะยืนฟังและยิ้มให้เธอจากทุกมุมของสังคม และนี่คือเหตุผลที่ผู้คนเรียกสิ่งนี้ว่า ต้นข้าวฟีเวอร์ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวแห่งแรงบันดาลใจครั้งต่อไปนะคะ